ส่วนการเดินทางออกจากกรุงเทพโดยรถยนต์ส่วนบุคคลในช่วงปีใหม่นี้กรมทางหลวงแนะนำเส้นทางนะคะเพื่อให้ผู้ใช้ทางเนี่ยได้รับความสะดวกรวดเร็วในการเดินทางมากยิ่งขึ้นค่ะ
ทางหลวงแผ่นดินทางหลวงพิเศษหมายเลข9นะครับก็คือการพิเศษด้านตะวันออกนะครับจะทำ
นายสราวุธ ทรงศิวิไลอธิบดีกรมทางหลวงเปิด่เผยว่าเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกแก่ผู้เดินทางหลีกเลี่ยงปัญหาการจราจรติดขัดในช่วงเทศกาลปีใหม่
ก็จะเริ มมีการทดลองใช้เลยแล้วนะครับทำเนี่ยตอนนี้เรามีการเตรียมการทุกเรื่องกันแล้วจะเริ่มเปิดใช้ ทดลองใช้เนี่ย
ตามนโยบายของกระทรวงคมนาคม
ในเดือนตุลาคมนี้นะครับ
กรมทางหลวงจึงแนะนำเส้นทางเลือกนะคะบนทางหลวงสายหลักและสายรองช่วยให้ประชาชนวางแผนการเดินทางล่วงหน้าได้เป็นอย่างดีเช่นสายกรุงเทพมุ่งสู่ภาคเหนือเส้นทางจากกรุงเทพไปรังสิตโดยทางหลวงหมายเลข1ถนนพหลโยธินผ่านพระนครศรีอยุธยาจังหวัดอ่างทองจังหวัดสิงห์บุรีมุ่งหน้าสู่จังหวัดนครสวรรค์เส้นทางจากกรุงเทพไปวงแหวนตะวันออกมอเตอร์เวย์หมายเลข9ผ่านอำเภอวังน้อยถนนโรจนะมุ่งหน้าสู่ทางหลวงหมายเลข32เข้าสู่ภาคเหนือ
แล้ว
ส่วนกรุงเทพไปภาคตะวันออกเฉียงเหนือเช่นจากกรุงเทพไปจังหวัดสระบุรีทางหลวงหมายเลข1ตำบลม่วงค่อมอำเภอท่าอำเภอด่านขุนทดถนนมิตรภาพมุ่งหน้าสู่จังหวัดนครราชสีมา สายกรุงเทพไปภาคตะวันออกเช่นจากกรุงเทพไปอำเภอบางปะกงหรือทางหลวงหมายเลข34ถนนบางนาตราดมุ่งหน้าสู่จังหวัดชลบุรีโดยใช้ทางหลวงหมายเลข3ถนนสุขุมวิทค่ะ และสายกรุงเทพลงภาคใต้นะคะเช่นเส้นทางที่3จากถนนจากกรุงเทพเนี่ยไปถนนบรมราชชนนีทางหลวงหมายเลข338ปิ่นเกล้านครชัยศรีผ่านอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมจังหวัดราชบุรีแยกวังมะนาวมุ่งหน้าสู่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งประชาชนสามารถติดต่อสายด่วนกรมทางหลวง1586ได้ตลอด24ชั่วโมงค่ะ นอกจากนี้ยังมีข่าวดีสำหรับผู้สัญจรในพื้นที่ภาคเหนือซึ่งล่าสุดนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเป็นประธานเปิดใช้สะพานพระราชวังจันทร์นะคะโครงการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำน่านอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกซึ่งสะพานนี้ตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าศูนย์ประวัติศาสตร์พระราชวังจันทร์เชื่อมต่อไปยังฝั่งตะวันออกของแม่น้ำสะพานมีความยาวรวม116เมตรค่ะปัจจุบันการก่อสร้างแล้วเสร็จเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกรวมทั้งเป็นการยกระดับการคมนาคมในจังหวัดพิษณุโลกรองรับการเดินทางท่องเที่ยวของประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ด้วยนะคะเป็นไปตามนโยบายคมนาคมสีสันสร้างสรรค์ประเทศไทยค่ะ